สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเดือนกับการอัปเดตเศรษฐกิจยูโรโซน ญี่ปุ่น แล้วก็อินเดียนะคะ ในเดือนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของผลกระทบของสงครามรัสเซียยูเครนที่มีต่อราคาสินค้า แล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อเนื่องไปที่ทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินของแต่ละประเทศนะคะโดยเราจะเริ่มจากยูโรโซนก่อนเป็นประเทศแรก ก็สำหรับยูโรโซนเองเนี่ยผลของสงครามแน่นอนอยู่แล้วว่าทำให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวแพงขึ้นจากทั้งราคาแก๊สแล้วก็ราคาอาหารนะคะ โดยเงินเฟ้อของยูโรโซนในเดือนมีนาเนี่ยถ้าเราดูที่กราฟจะเห็นว่าดีดขึ้นมาถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นระดับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ซึ่งนี่ก็อาจจะยังไม่ใช่จุดพีคอยู่ดีนะคะ โดยมีความเป็นไปได้ที่ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเราอาจจะเห็นตัวเลขนี้เนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นไปได้อีกนะคะ หากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยยังไม่จบนะคะ แต่ว่ามุมมองของ อี ซี บี ตอนนี้เองแม้ว่าเขาจะมีการปรับประมาณการเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ เป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาก็ยังมองว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะ เงินเฟ้อก็จะมีแนวโน้มที่ค่อยๆชะลอตัวลงค่ะ โดยการประชุมใน ของ อี ซี บี ในเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมองว่าเงินเฟ้อในอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ ก็ยังอยู่ที่ราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้ว่าจะมีปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องจับตาก็คือสัญญาณการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างแรงงานค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดอัตราเงินเฟ้อในระยะกลางระยะยาวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้เองสัญญาณก็ยังไม่ได้ชัดเจนนัก ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องจับตาในระยะต่อไปนะคะ สิ่งที่ อี ซี บี ให้ความสำคัญตอนนี้เป็นหลักนะคะ ก็คือเรื่องของการ balance นโยบายให้ไม่ react มากเกินไปหรือน้อยเกินไปกับอัตราเงินเฟ้อที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็พยายาม manage ให้เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สำหรับการประชุมในเดือนมีนาเนี่ย สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ตลาดค่อนข้างให้ความสนใจก็คือการเข้าซื้อ คิว อี อะค่ะ ที่ อี ซี บี เองเขามีการปรับ ว่าการเข้าซื้อ คิว อี เนี่ยจะชะลอตัวลงเร็วกว่าที่เคยคาดไว้ คือก่อนนี้เขาจะมีการทำเป็นขั้นบันไดนะคะ ทีละไตรมาส ก็คือค่อยๆปรับลดลงเป็นรายไตรมาส แต่ว่ามีการปรับให้มันเร็วขึ้นก็คือปรับลดลงเป็นรายเดือนเลยนะคะ ก็สำหรับในไตรมาสสามเองเนี่ยก็จากเดิมที่เคยอยู่ที่ สามหมื่น ล้านยูโรนะคะ การเข้าซื้อ คิว อี ตอนนี้ก็เขามีการปรับลงมาว่าจะเข้าซื้อที่ สองหมื่น ล้านยูโร แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสสามด้วยนะคะ เพราะว่ามีความขึ้นอยู่กับ สถานการณ์สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียเป็นหลักด้วยอะค่ะคือถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเองเนี่ยส่งผลลบกับเศรษฐกิจให้ซึมยาวเนี่ย อี ซี บี เองเขาก็บอกว่าเขาก็อาจจะกลับมา easing ได้อีกรอบก็เป็นไปได้คือเขาก็เปิดทางให้นโยบายเขาเองเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นที่จะเป็นไปได้ในทั้งสองทางนะคะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่มันมีความผันผวนสูงเช่นนี้ค่ะนักลงทุนเองก็ต้องมีความระมัดระวังด้วยนะคะ ซึ่งณตอนนี้เองอะค่ะเราก็มองว่ามีโอกาสอยู่สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะเกิด recession ได้ก็ยังไม่ใช่ base case ของเรานะแต่ว่าก็เป็นความเสี่ยงอย่างที่บอกว่าจะต้องจับตาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเองเนี่ยก็คือเศรษฐกิจที่เรามองว่ากำลังจะฟื้นตัวจากวิกฤตโควิดนะคะก็ต้องมาสะดุดลงแล้วก็อาจจะชะลอตัวลงกว่าที่เคยคาดไว้อะค่ะเราก็เลยมีการปรับประมาณการ จี ดี พี ในปีนี้ลงนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง ลงจากเดิมที่เรามองว่าจะเติบโตที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เราก็ปรับลดลงมาเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปเป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะถ้าเราตามข่าวญี่ปุ่นในช่วงนี้ค่ะจะเห็นว่าสินค้าหลายรายการในญี่ปุ่นนะคะก็เริ่มมีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากต้นทุนสินค้าที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นจากสถานการณ์สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะคะก็โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ประกอบการญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการปรับราคาสินค้าบ่อยมากนักแต่ว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเองเนื่องจากต้นทุนที่มันสูงขึ้นต่อเนื่องทำให้เขาก็มีการปรับแล้วก็ ในระยะ สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยเราก็จะน่าจะได้เห็นว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยคงจะไปแตะที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเป็น target ของ บี โอ เจ ก็ส่วนหนึ่งมาจากราคาสินค้าหลายๆตัวที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยกับอีกอันก็คือมาจากฐานที่ต่ำในปีที่แล้วด้วยนะคะเราก็คงจะได้เห็นเงินเฟ้อญี่ปุ่น ขึ้นไปแตะที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าเราก็มองว่าคงจะเป็นแค่ในช่วงระยะสั้นๆก่อนจะปรับตัวลดลงมานะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองอะค่ะอีกประเด็นที่เป็นตัวจะ drive การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อในญี่ปุ่นก็คือการอ่อนค่าของเงินเยนนะคะที่เราจะเห็นข่าวค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนที่ผ่านมาเรื่องของเยนอ่อนค่านะคะเนื่องจากว่าพอเยนอ่อนเองเนี่ยก็จะทำให้ราคาสินค้าที่ญี่ปุ่นเขามีการนำเข้าอะค่ะปรับตัวแพงขึ้นแล้วก็จะทำให้เงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะแม้ว่าโดยปกติเองเนี่ยเยนที่อ่อนเนี่ยเรามองว่ามันจะเอื้อกับ sector เกี่ยวกับการส่งออกนะคะที่จะได้ประโยชน์จากค่าเงินที่อ่อนค่าแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเยนมันอ่อนค่ามากเกินไปจนส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจในประเทศอย่างเช่นผู้ผู้บริโภคที่กำลังซื้อจะต้องลดลงเนี่ยนะคะจากสินค้า หลายรายการที่มีราคาแพงขึ้นหรือว่าอย่างบริษัทผลิตรถยนต์เองที่ปกติแล้วถ้าเยนอ่อนเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์จากเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์จะมีการส่งออกเยอะนะคะแต่ตอนนี้เองเนื่องจากต้นทุน raw material หลายๆตัวที่มันเพิ่มสูงขึ้นเองเนี่ยก็กลับกลายเป็นผลเสียนะคะเพราะฉะนั้นเยนที่อ่อนค่าแบบนี้เองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตลาดชอบนักค่ะซึ่งคำถามว่าทำไมเยนมันถึงอ่อนค่าได้ขนาดนี้นะคะในภาวะที่ตลาดเนี่ยกำลังเผชิญกับเรื่องของข่าวเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่เราปกติแล้วถ้าเกิดว่า ในตลาดโลกเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับสงครามเนี่ยเยนเขามักจะแข็งค่าแต่ว่าครั้งนี้เองอ่อนค่านะคะหลักๆมันมาจากสองประเด็นอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ fundamental อะค่ะก็คือเนื่องจากว่าญี่ปุ่นเขามีการนำเข้าน้ำมันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ราคาน้ำมันแพงขึ้นเนี่ยดุลการค้าของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการขาดดุลอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เงินไหลออกนะคะส่วนประเด็นที่สองซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือเรื่องของความแตกต่างในการดำเนินนโยบายระหว่างเฟดกับ บี โอ เจ นะคะอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่า บี โอ เจ เองเนี่ยถ้าเทียบกับธนาคารธนาคารกลางอื่นๆในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย บี โอ เจ เขาก็มีแนวโน้มที่จะปรับนโยบายให้เข้มงวดขึ้นเนี่ยเป็นช้าที่สุดนะคะถ้าเทียบกับเฟดหรือ อี ซี บี นะคะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ได้สูงมากแต่ว่าความแตกต่างนี้เองเนี่ยมันยิ่งมาเห็นชัดในช่วงที่ผ่านมาที่เฟดเองเนี่ยเขาก็ดูมีท่าทีที่ hawkish มากขึ้นจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ย บี โอ เจ เขากลับสวนทางก็คือพอบอนด์ยิวอะค่ะเหมือนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ใกล้ๆจะไปแตะขอบบนของกรอบที่เขากำหนดไว้คือที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บี โอ เจ ก็ส่งสัญญาณว่าเขาจะเข้าซื้อพันธบัตรเพื่อที่จะกดบอนด์ยิวไว้นะคะก็คือเป็นเหมือนเป็นขาที่ยัง easing อย่างต่อเนื่องนะคะมันก็เลยยิ่งทำให้ ทิศทางนโยบายการเงินเนี่ยมันยิ่งสวนทางกันนะคะ ซึ่งประเทศที่นโยบายการเงินมีความผ่อนคลายมากกว่าเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ค่าเงินของประเทศนั้นเนี่ยจะอ่อนค่ามากกว่านะคะซึ่งหลังจากนี้ถ้าเราเห็นบอนด์ยิวในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกและ บี โอ เจ ยังคงเข้าซื้อขึ้นอีกมากขึ้นอีกเนี่ยเราก็อาจจะยิ่งเห็นเยนมีการอ่อนค่ามากขึ้นไปมากกว่านี้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็มีผลเสียด้วยเหมือนกันเรื่องของเยนอ่อนค่าโดยเฉพาะถ้าเยนเนี่ยทะลุ ระดับที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะก็เป็นไปได้ที่ บี โอ เจ ก็อาจจะมีการออกมาประกาศแล้วก็เปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินบางส่วนนะคะเพื่อลดแรงกดดันเรื่องของค่าเงินลงค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับข่าวดีของตลาดญี่ปุ่นในช่วงสั้นๆหลังจากนี้นะคะก็คือการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะในช่วงก่อนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลเองก็มีท่าทีที่กังวล ผลกระทบของเยนที่อ่อนค่าเนี่ยนะคะที่จะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ยรัฐบาลเขาก็มีความกังวลค่อนข้างมากก็ทำให้หลังจากนี้จนถึงการเลือกตั้งเนี่ยก็คาดว่ารัฐบาลน่าจะมีการประกาศมาตรการออกมาเป็นระลอกนะคะแล้วก็อาจจะมีการประกาศงบประมาณเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับตลาดญี่ปุ่นในระยะสั้นๆได้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ประเทศสุดท้ายก็คืออินเดียนะคะสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียค่ะแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบกับราคาพลังงานแล้วก็อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ค่าเงินของอินเดียนะคะเนื่องจากว่าอินเดียเนี่ยมีการนำเข้าน้ำมันถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ การใช้น้ำมันในประเทศทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นการที่เงินเฟ้อมันปรับเพิ่มขึ้นสูงเนี่ยก็มักจะเป็นสิ่งที่ตลาดอินเดียค่อนข้างกังวลกับประเด็นนี้นะคะก็มักจะเป็นประเด็นที่กระทบกับตลาด ในช่วงที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าในวิกฤตเองเนี่ยค่ะเราก็ยังเห็นว่าอินเดียเขาก็ยังยังมีโอกาสที่จะช่วยลดผลกระทบตรงนี้ได้นะคะจากสองประเด็นอันแรกก็คืออินเดียเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะมีการนำเข้าน้ำมันเพิ่มขึ้นจากรัสเซียนะคะจากตอนนี้เองเนี่ยสัดส่วนการนำเข้าน้ำมันของอินเดียจากรัสเซียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็เขาก็บอกว่าเขาจะนำเข้าเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะปรับเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็แล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังเป็นการนำเข้าน้ำมันที่มีราคาถูกกว่าราคาตลาดด้วยนะคะ ก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นอีกโอกาสที่เกิดจากการส่งออกสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างข้าวสาลีหรือว่าข้าวโพดเนื่องจากว่า supply ที่หายไปจากตลาดเนื่องจากว่าผู้ผลิตหลักอย่างยูเครนแล้วก็รัสเซียมีการทำสงครามกันนะคะก็อินเดียก็มีแนวโน้มที่จะเข้าไปแทน supply ที่หายไปตรงนี้ของตลาดโลกนะคะก็เป็นอีกอันที่น่าจะได้ประโยชน์แม้ว่าทั้งสองโอกาสนี้ค่ะอาจจะได้ไม่ได้มีผลที่เป็นขนาดใหญ่มากจนทำให้ดุลการค้าของอินเดียเนี่ย ขาดดุลลดลงมากขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มองว่าก็ยังช่วยลดผลกระทบได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะในการประชุมล่าสุดของธนาคารกลางอินเดียเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมานะคะได้มีการปรับประมาณการเงินเฟ้อ ขึ้นนะคะถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วธนาคารกลางอินเดียเองก็ดูมีท่าทีที่เหมือนจะ hawkish มากขึ้นนะคะเพื่อลดความร้อนแรงของเงินเฟ้ออันนี้ลงเพื่อไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจในประเทศนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยเขาจะเน้นที่การลดสภาพคล่องในตลาดก่อนนะคะแล้วค่อยเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเรามองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะปรับขึ้นในช่วงปลายปีนี้หรือว่าเป็นในช่วงต้นปีหน้าค่ะก็ภาพเศรษฐกิจตอนนี้ของอินเดียเองค่ะก็ยังดูเป็นภาพที่ค่อนข้าง mix นะคะก็คือเศรษฐกิจเนี่ยก็เพิ่งฟื้นตัวจากการระบาดระลอกที่สามของโควิดนะคะแล้วก็เริ่มมีการเปิดประเทศแล้วนะคะแล้วก็โควิดในประเทศเองเนี่ยก็เริ่มเคสเนี่ยน้อยมากแต่ว่าก็ดันมาเจอเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นที่กดดันผู้บริโภคผู้ผลิตนะคะแต่ว่าตราบใดก็ตามที่ อาร์ บี ไอ เนี่ยเขายังส่งสัญญาณว่าจะดูแลเงินเฟ้อแล้วก็ไม่ใช่แต่ก็ยังไม่ใช้นโยบายการเงินที่ตึงตัวมากเกินไปนะคะก็น่าจะยังคงเป็นข่าวดีกับตลาดค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยตลาดก็มีความกังวลว่าตัวธนาคารกลางอินเดียเขาอาจจะ underestimate เงินเฟ้อมากเกินไปแล้วทำให้ตลาดเริ่มกังวลว่าอาจจะจัดการกับเรื่องเงินเฟ้อได้ช้าเกินไปอะค่ะก็จากการประชุมครั้งล่าสุดก็ทำให้ตลาดก็ค่อนข้างพอใจกับการดำเนินนโยบายแล้วก็การปรับประมาณการเงินเฟ้อของธนาคารกลางอินเดียขึ้นนะคะ สรุปโดยรวมของเศรษฐกิจเดือนนี้นะคะยูโรโซนความเสี่ยงเรื่องภาวะ recession เนี่ยเป็นประเด็นที่นักลงทุนเริ่มจับตามองแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยความเป็นไปได้ก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่า อี ซี บี เองเขาก็มีมุมมองที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะในเรื่องนี้ก็คืออาจจะมีการกลับขาไปใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้ถ้าเกิดว่าผลของสงครามเนี่ยทำให้เศรษฐกิจซบเซายาวนานกว่าที่เขาเคยคาดไว้นะคะ ส่วนญี่ปุ่นเองเนี่ยผลของราคาพลังงานเราจะเห็นว่าเริ่มสะท้อนมาที่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีการปรับราคาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเองเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นแตะที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านะคะ ด้านเงินเยนเองเนี่ยก็อ่อนค่าลงมากจากทิศทางนโยบายการเงินของเฟดกับ บี โอ เจ ที่แตกต่างกันมากนะคะ ตอนนี้ตลาดเองก็จะยิ่งจับตาดูว่าหลังจากนี้เองเนี่ย บี โอ เจ จะทำอย่างไรกับประเด็นที่บอนด์ยิลด์ทั่วโลกเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ บี โอ เจ จะยังคงเข้าซื้อพันธบัตรอย่างต่อเนื่องเพื่อกดให้ยิลด์เนี่ยอยู่ในกรอบต่อไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกับ movement ของตลาดนะคะ ขณะที่อินเดียเองในวิกฤตก็ยังมีโอกาสนะคะ จากการส่งออกสินค้าเกษตรที่มากขึ้นและการนำเข้าน้ำมันในราคาถูกจากรัสเซียนะคะ แต่ก็ผลกระทบจากราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ยังมีอยู่ในระดับที่สูงอยู่โดยเฉพาะผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อนะคะ จนธนาคารกลางอินเดียเองเนี่ยในการประชุมล่าสุดเองก็ต้องมีการเปลี่ยนท่าทีการดำเนินนโยบายนะคะ มาให้ความสำคัญกับการควบคุมเงินเฟ้อมากขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดสำหรับนักลงทุนนะคะ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของวิกฤตยูเครนรัสเซียค่ะ ที่เราคงต้องตามอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่ามีความผันผวนสูงนะคะ นอกจากนี้เองก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการเลือกตั้งฝรั่งเศสรอบที่สองที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ ก็ซึ่งผลของการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรจะส่งผลให้ความเสี่ยงทางการเมืองในยูโรโซนมีเพิ่มสูงขึ้นหรือเปล่านะคะ เราจะมาสรุปให้นักลงทุนได้ฟังกันในเดือนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ